แต่
พอดีไหมแม่
แต่ดูในข่าวยังไม่พูดเก่งเท่าตัวตัวจริงเลยเนี่ย
พอดีไหม ไม่ต้องพานะ
หนูเพิ่งดูเมื่อวานนี้เอง
คือเราต้องต้องมามาคุยกับเขา
พอดีนะ
ใช่ไหมคะใช่
ใช่เขาตอบได้หมดเลย
มาถามด้วยว่าตังค์จะทอนไหม
นี่หนูกินข้าว
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากข้าวผัดไข่น้านกเขาซื้อมาให้อืม
อ๋อน้านกซื้อมาให้สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ก็นี่แหละป้า
ขายดีๆนะคะ
บ้านนกนี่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 
ป้านก
จ้า
บ้านนก
เห็นไหม
อร่อยมากเลยค่ะป้านกฝีมือป้านก
อ่า ฝีมือเออฝีมือป้านก
ซื้อมา
อืมก็ป้าตั้งใจซื้อมาให้ลูกนี่เนาะ
ซื้อมา
ใช่
ป้าก็สั่งเห็นอยากกินกุ้ง ป้าก็บอกเอากุ้งด้วย
นักข่าวบอกว่าใครผ่านมาโดนตกหมดเลยค่ะส่งเสื้อร้านที่ซื้อของหมด
ไม่ไม่ไม่ซื้อให้ผู้พันเลยเหรอผู้พันอยากกิน
ผู้พันอยู่บ้านผู้พันเล่นน้ำผมแปมอยู่นู่นแหละ
เหรอ
ใช่ วันวันๆไม่มีอะไรผู้พันอะ
ผู้พันที่ว่าเรียกหนูที่รักน่ะเหรอลูก
ใช่พี่รักนั่นแหละ
เหรอ
พี่รัก
แต่หนูชอบไหมล่ะลูก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เหรอ หนูชอบให้พี่ให้ให้ผู้พันเรียกที่รักไหมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ให้เรียกว่าไงอ่ะ
มันก็เหมือนคนสวย
โอเค
อ๋อให้เรียกน้องหอม
น้องข้าวหอมคนสวยนะต้องเรียกน้องข้าวหอมคนสวย
เขาเรียกพี่รักหนูเครียดเลย
โอ้หนูเครียดเลยใช่ไหมลูก โอเค
ใช่ค่ะ
เครียดเก่งแต่ว่าข้าไปปรับ
โอเค เดี๋ยวป้าไปขายของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะวิ่งมาหาใหม่
แล้วแล้ววันนี้ป้าป้าจ้าร้านอยู่ตรงไหนคะ
นู่นไงนู่นอะตรงป้อมตำรวจนู่นไง
โอ้ตั้งไกลแท้เดี๋ยว
เดี๋ยวป้าเอาไก่มาให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ
ตั้งใกล้ป้อมตำร้วจเดี๋ยวตำรวจไปจับหรอก
ตำรวจจะจับป้าทำไมล่ะ
เอาก็บ้าตั้งใกล้จำตำตำรวจเกินอ่ะ ก็ต้องเขาเขาก็ต้องจับดิ
โอ้ เหรอ
ใช่
ไม่อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าคุยกับเขาเดี๋ยวให้ป้าให้ข้าวหอมไปเคลียร์โอเคป้า อืม
เคลียร์ยังไงอ่ะเราเคลียร์ไม่เป็น
เครียดยังไงเครียด
ไปเคลียร์กับตำรวจให้ป้าไง ถ้าป้าถ้าถ้าตำรวจจับป้าน่ะ
ประมาณ
โอเคไหม
ฮะ
ตำรวจจับป้าข้าวหอมก็ไปเคลียร์ให้ป้าไปคุยกับตำรวจให้ป้าไง
เคลียร์แบบไหน
ก็คุยกับตำรวจไงว่าจับป้าทำไม
ไม่
อันนี้กลัว
เอาปล่อยเลยเหรอ ปล่อยป้าติดคุกเลยเหรอลูก
บอกแล้วว่าไม่ขายนี่ไม่ขายนี่ไม่ขาย
เออมาขายนี่หนูบอกไปขายนี่มาขายนี่อย่าไปขายตรงนั้น
ไม่ขายตอนหน้าตำรวจทำไมเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ้เหรอลูกอืมตำรวจไม่จับหรอกคงใจดีอะเนาะโอเค เดี๋ยวป้าไปขายของก่อนเนาะเดี๋ยวมาหาลูกใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวป้าทอดแล้วป้าจะเอามาให้กิน
อะไรอะไรทอดแล้วจะมาอะไรกิน
ไข่เขย่าไง
ไหนเขย่า
อืม
เออวันนั้นมากินได้ตั้งเยอะ
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
กินได้เยอะเลยเออไม่เคยซื้อมากินสักที
ปาปริก้า ปาปริก้า
นู่นนาม